สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
มันมีไอ้พรรคการเมืองหน้าด้านกันนะครับมันเสนอให้มีกฎหมายป้องกันการปฏิวัติ <laughs> ไอ้สัตว์เพอเจอร์ ขนาดรัฐธรรมนูญมันยังฉีกเลย มึงจะป้องกันยังไง นะครับ ผมว่านะ ถ้าประเทศเราเนี่ยครับ มีผู้บริหารประเทศที่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย มันจะมีใครอยากจะปฏิวัติไหม ที่ พวกนักการเมืองพยายามจะเรียกร้องในการแก้กฎหมาย นะครับแต่มันเป็นกฎหมายเพื่อตัวพวกเขานะ ผมยังไม่เห็นมีกฎหมายในที่เขาเรียกร้องที่จะแก้ไขเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมหรือประโยชน์ของประชาชนมันมีแต่ประโยชน์ของพวกเขาทั้งนั้นเลย แล้วบางครั้งนะผมก็เห็นเขาเรียกร้องในสิ่งที่มันโคตรปัญญาอ่อน เขาต้องการกฎหมายป้องกันการปฏิวัติเว้ย คุณว่ามันมีไหม มันมีไอ้พรรคการเมืองหน้าด้านกันนะครับมันเสนอให้มีกฎหมายป้องกันการปฏิวัติ <laughs> ไอ้สัตว์เพอเจอร์ ขนาดรัฐธรรมนูญมันยังฉีกเลย มึงจะป้องกันยังไง มีกฎหมายแล้วบางที่ห้ามคนทำร้ายกัน ขนาดมีกฎหมายมันยังทำร้ายกันเลย นะครับ ใช่ไหม มีกฎหมายห้ามเสพยามันยังเสพเลย แล้วคุณคิดว่าจะมีกฎหมายห้ามปฏิวัติมันเป็นไปได้ไหมในพี่น้อง <laughs> คือบอกมึงคิดได้เนาะ คุณว่าอะไรที่จะเป็นการป้องกันการปฏิวัติได้ดีที่สุด อ้าวคุณคิดว่าอะไรครับ ที่จะป้องกันการปฏิวัติได้ดีที่สุดและได้ประสิทธิภาพมากที่สุด พรุ่งนี้ออกไปรบเลยไปรบกับใคร จะไปรบกับใครครับ ใครคือศัตรูของคุณ นะ ผมว่านะ ถ้าประเทศเราเนี่ยครับ มีผู้บริหารประเทศที่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย มันจะมีใครอยากจะปฏิวัติไหม ถึงมีคนอยากปฏิวัติผมก็เชื่อประชาชนก็คงจะไม่ยอม และคนที่คิดจะปฏิวัติก็คือพวกชั่ว พวกที่ไม่เคารพกติกา ก็ประเทศมันดีอยู่แล้วนี่ มีผู้บริหารประเทศที่ซื่อสัตย์สุจริตมึงจะปฏิวัติยึดอำนาจเขาทำไม ใช่ไหมครับ แต่ถ้ายังมีนักการเมืองส้นตีนอย่างทุกวันนี้ ทำไมเวลามีการปฏิวัติประชาชนจึงไม่เคยต่อต้านเลยครับ ก็เพราะว่าพวกมึงมันเหี้ยไง ใช่ไหม ประชาชนก็เลย สะใจสมน้ำหน้า แต่ถ้าผู้นำดีๆเนี่ยนักการเมืองดีๆมันจะมีใครจะเรียกร้องให้คนมาปฏิวัติยึดอำนาจผู้นำดีๆว่า มีแต่ประชาชนจะช่วยกันปกป้องฉะนั้น ความดีของตัวเองต่างหากนะครับที่จะเป็นเกราะป้องกันการยึดอำนาจ แต่ไม่ใช่เขียนกฎหมายมาคุ้มครองตัวเอง ตัวเองนั่นแหละเป็นคนทำให้เกิดการปฏิวัติยึดอำนาจ พวกมึงนั่นแหละ ทำให้เกิดการปฏิวัติยึดอำนาจ มึงจะเขียนกฎหมายยังไงมึงก็ไม่สามารถป้องกันได้ถ้าพวกมึงเป็นคนชั่ว นะ ผมก็เลยค่อนข้างผิดหวังนะ กับเห็นไอ้ปัญญาอ่อน มาเสนอกฎหมายป้องกันการยึดอำนาจไอ้เหี้ยจะทำยังไงได้วะ คนที่ยึดอำนาจนี่คือหมายกูใช้กำลังแล้วกูไม่สนใจกติกาแล้ว กูสนใจในพละกำลังกูเชื่อมั่นในพละกำลังที่กูมีอยู่กูเชื่อมั่นในแสนยานุภาพที่กูมีอยู่กฎหมายจะเขียนว่ายังไงก็ช่างเพราะวันนี้กูไม่ได้พูดถึงเรื่องกฎหมาย กูพูดเรื่องแสนยานุภาพของตัวเอง ที่จะฉกชิงทุกอย่างมา มีใครสนใจบ้างมีคนปฏิวัติยึดอำนาจคนไหนบ้าง ที่สนใจกฎหมาย ไม่มีหรอกไอ้บ้อง เห็นไหม คนยึดอำนาจมันสนเหรอ เฮ้ยห้ามปฏิวัตินะ คุณรู้ว่าการปฏิวัติถ้าล้มเหลวก็คือกบฏ กบฏโทษมีสถานเดียวใช่ไหมครับ นั่นแหละครับดังนั้น ในเมื่อเขากล้าเสี่ยง ไม่มีใครเราคิดว่า จะต้องกลายเป็นกบฏ ถ้าเขาคิดว่าเขาจะต้องกลายเป็นกบฏโทษมีสถานเดียวเขาคงไม่กล้าที่จะทำแต่ทำไมเขากล้า ที่เขากล้าเพราะว่า ไม่ได้มีกฎหมายบังคับให้เขากล้านะ แต่เป็นเพราะเขามั่นใจในแสนยานุภาพไง เขาจึงไม่สนใจแล้วกติกา ทำไมคนถึงไม่สนใจกติกาเพราะกติกาจะไม่เป็นธรรม กรรมการลำเอียง นะครับ มีการทุจริต จนคนไม่เคารพกติกาครับ นะ นี่แหละไอ้พรรคการเมืองที่คุณใฝ่ฝัน <laughs> ผมว่าบางทีมันยังชอบแสดงความโง่ไปเรื่อยๆบางครั้งก็แสดงความเสลอ วันนี้คุยสัพเพเหระนะหัวข้อผมไม่ได้เตรียมหัวข้อมาคุยนะครับ ผมแค่ว่าโอเครู้ว่ามีคนคอยอยู่ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเหนื่อย วันนี้ก็คุย แก้เหงาแก้คิดถึงสำหรับคนที่ยังไม่ง่วงถ้าคนง่วงเขาก็คงไปนอนหมดแล้วถ้าคนยังไม่ง่วงก็ไม่รู้จะทำอะไรก็อาจจะหาโน่นหานี่ทำไป บางคนก็อาจจะเฝ้ารออยากจะฟังว่าวันนี้ผมจะคุยเรื่องอะไรวันนี้ก็เลย มาคุยให้ฟัง นะครับ วันนี้ระหว่างที่นั่งอยู่ข้างนอกระหว่างนั่งคอยผมก็นั่งไล่อ่านข้อความ คอมเมนต์นะก็มีคนด่าผมเยอะ หาว่าผมหยาบคายบ้าง <laughs> ยิ่งมีตอนที่ผมคุยกับพี่ประเดชเนี่ย มีเสียงชื่นชมพี่ประเดชเยอะเลยว่าเนี่ย คุณประเดชพูดจาน่าฟังสุภาพเรียบร้อยเป็นผู้ใหญ่มีเหตุมีผล นะครับไอ้คนข้างๆนี่กักขะหยาบคายถ่อยสะทุน <laughs> ด่าผม นะ <laughs> ครับใช่ไหม คือ ต้องขอโทษจริงๆนะ ช่องนี้เป็นช่องของผม ผมไม่ได้ใส่ใจที่ตรง ว่าใครจะฟังแล้วไม่ฟัง ผมสนใจว่าผมวันนี้ผมจะคุยเรื่องอะไร ใช่ไหมครับ ใช่ไหมผมไม่สนหรอกว่าคนฟังจะรู้สึกยังไง เพราะในสิ่งที่คนอยากฟังมันอาจจะเป็นความทุกข์ของผมก็ได้ ผมก็ไม่อยากให้ใครรู้ความทุกข์ของตัวเอง ผมก็อยากจะพูดในสิ่งที่ผมเป็นความสุข ใช่ไหมครับดังนั้นบางทีความสุขของผมมันอาจจะทำให้มีบางคนต้องทุกข์ ถ้าคุณทุกข์คุณมีทางเลือกคือคุณไม่ต้องฟัง ใช่ไหมคุณจะมาทนฟังเพื่ออะไรใช่ไหม ดังนั้นเมื่อวันนี้ผมเป็นเจ้าของช่องผมก็จะคุยในสิ่งที่ผมอยากจะคุยแล้วผมคุยแล้วผมมีความสุข เอาว่าจริงไหมครับแล้วไอ้คนที่ไม่ชอบผมคุณจะมา เป็นทุกข์อะไรกับผมผมจะพูดอะไรก็เรื่องของผมดีกว่า <laughs> นะตลกดีนะมนุษย์เรา อยากให้คนอื่น ทำตามใจเราแต่เราไม่เคยตามใจคนอื่น นะ นะครับ วันนี้ไปหลับกันหมดแล้วทำไมข้อความเงียบๆเลยจะอ่านข้อความหยิบมาเป็นประเด็นหน่อย อยากฟังค่ะฟังแล้วสาระดีใช่ไหมเนี่ยโอ้โหก็ฟังนี่ก็เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจนะ แล้วคนฟังเราแล้วเขามีความสุขเราก็สุขใจไปด้วยนะ แต่พอคนบางคนฟังเราแล้วเสือกทุกข์ช่วยไม่ได้ผมไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปแล้วผมมีความสุขแล้วคนอื่นเผอิญได้ฟังแล้วเขามีความสุขกับผมก็โอเคนะแสดงว่า เรามี DNA เดียวกัน แต่สำหรับความสุขของผมผมพูดไปผมมีความสุขแต่กลับทำให้คนบางคนต้องทุกข์ทรมาน ผมไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆนะครับพี่น้อง มีคำแนะนำคนเดียวคืออย่าฟัง <laughs> หาอะไรที่ฟังแล้วมีความสุขฟังดีกว่าใช่ไหม จะมาทรมานอยู่เพื่ออะไรมาคอยจับผิดมาคอยค้านมาคอยถ้าคนที่เจ็บปวดก็เป็นตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยผมก็ขำๆไปวันๆ นะ <laughs> วันนี้ไม่ได้เตรียมหัวข้อจริงๆนะ ไม่มีเวลาเลยครับวันนี้ผมไม่มีเวลาเลยจริงๆพรุ่งนี้เช้ายัง คิดว่าคงจะไม่มีเวลาคุยเพราะว่าต้องออกจากบ้านแต่เช้านะ รถคงจะติดมากเลยนะตอนเช้าๆนะ พรุ่งนี้วันศุกร์โอ้ แค่คิดถึงพรุ่งนี้เช้าผมจะต้องออกไปเผชิญกับการจราจรตอนเช้านี้ผมก็ ท้อ <laughs>